สอนหาเงินหนึ่งวัน หนึ่งหมื่น ล้านนะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะทำคลิปในการสอนหาเงินสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่ากำลังต้องการทำทีมงบน้อยหรือเป็นสายฟรีอะไรก็ว่าได้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็จะยกตัวอย่างอยู่สองแบบนั่นเองนะครับสำหรับการหาเงินภายใน หนึ่งหมื่น ล้านภายในหนึ่งวันเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วในเกม fc online นั่นเองครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ยฝากทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับว่าอยากจะดูคลิปแบบไหนอยากจะให้สอนอะไรอีกนะครับเอาละครับพอกดแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยครับเอาละครับมาเราเริ่มที่ลำดับแรกเลยครับคือหนึ่งเลยคือการทำภารกิจนั่นเองนะครับเออแล้วก็กดคลิกไปที่ challenge ฝั่งซ้ายล่างนั่นเองนะครับนี่เลยฮะ challenge เลยครับก็จะมีกิจกรรมมีภารกิจในแต่ละวันที่เราควรจะต้องทำนั่นเองนะครับถ้าเราเก็บอันนี้เยอะเราก็จะได้เงินสองหมื่นสองเนี่ยตามนี้เลยครับนี่คือเป็นภารกิจที่อันดับแรกที่ควรจะต้องทำนั่นเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เป็นแบบว่าเอ้ยเป็นสายมือใหม่เนี่ยทำยังไงได้เงินเล่นกิจกรรมเนี่ยครับมีโอกาสจะได้เงินประมาณ สามถึงห้าพัน ล้านแล้วแต่วันแล้วแต่คนแล้วแต่ความขยันด้วยนั่นเองนะครับอันที่สองเนี่ยน่าจะเป็นอันที่แบบว่าคลาสสิกที่สุดแล้วคนนิยมทำมากที่สุดก็คือการตีบวกนักเตะขายนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมทางด้านเกมเขาเนี่ยมันก็ยังมีแบบว่าช่องวงช่องโหว่กันอยู่บ้างนั่นเองนะครับซึ่งราคานักเตะแต่ละตัวเนี่ยราคามันอาจจะบั๊กด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถตีบวกขายได้แบบสบายๆเลยนั่นเองแต่ต้องบอกนะว่ากรณีนี้เราแค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนั่นเองนะครับไม่ใช่แบบว่าเอ้ยผมไปทำแล้วมันไม่ได้เลยอันนี้แค่ยกตัวอย่างเป็นกรณีแบบว่าสอนหาเงินในการตีบวกขายแล้วกันนะครับเราจะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับเป็นนักเตะนี่เลยครับเอาเราอยู่ที่ออสการ์บ๊อบก่อนเลยตัวแรกบวกหนึ่งของเขาเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยล้านนั่นเองนะครับแล้วดูบวกสี่ครับอยู่ที่ สี่พัน ล้านเท่ากับเราตีบวกเฉยเนี่ยเราได้กำไรประมาณ สามพัน ล้านนั่นเองนะครับแล้วถ้าถามว่าเฮ้ยพี่เราจะตีบวกเอาการ์ดเราเล่นปกติได้เลยนะครับในแต่ละวันเนี่ยมันจะได้การ์ดอยู่แล้วแล้วซึ่ง overall แค่เก้าสิบเก้าเนี่ยรับรองว่าตีบวกติดบวกสี่เนี่ยง่ายแน่นอนครับก็คือเราตีบวกปุ๊บเนี่ยเราก็ไปขายบวกหนึ่งตีเสร็จบวกสี่ปุ๊บเราก็ไปขายบวกหนึ่งใหม่อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับตัวที่สองเลยครับเอาเป็นฐานะของเฟเดริโกวาเวเดแล้วกันนะครับโอ้โหซึ่งมีการตั้งรับถึงสองคนทั้งบวกหนึ่งบวกสองเลยเรามาดูที่บวกสี่เลยครับบวกสี่สูงถึง หกหมื่น ล้านเลยนะครับแต่ว่าบวกหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ ห้าพัน ล้านเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าคุณมีเฟเดริโกติดในมือเนี่ยรับรองว่าคุณรวยได้แน่นอนครับดูฮะ ห้าพัน ล้านตีบวกสองเป็น หมื่นหกพัน บวกสามเป็น สองหมื่นสองพัน แล้วบวกสี่ขึ้นมา หกหมื่น นั่นเองนะครับนี่เลยครับถ้าเรามีเนี่ยตีบวกใครอย่างที่บอกครับทำภารกิจครบ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยเราได้การ์ดมาเรามาตีบวกแบบนี้ได้เลยนะครับอันดับที่สามครับอังเดโอนาน่าโอ้โหเราดูตั้งรับกันยี่สิบสี่คิวนั้นเรียกว่าเป็นตัวบั๊กเลยก็ได้ตีขายตีขายนะครับมาดูที่พี่เอิร์ดแล้วมีคำถามอันหนึ่งว่าเอ้าถ้าเกิดว่าตีบวกแล้วตีบวกแตกทำไมครับอย่างที่บอกคือการตีบวกมันมีแตกมีติดอยู่แล้วขึ้นอยู่กับดวงเลยนั่นเองนะครับก็ขอให้แบบว่าทุกคนตีติดแล้วกันนะครับนี่ดูดิบวกหกสูงถึงเท่าไหร่ครับดูฮะหนึ่งแสนล้านบวกห้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หมื่นสองพัน ล้านครับห่างกันอยู่ประมาณเท่าสิบเท่าเลยนะหมื่นกับแสนเนี่ยนี่เลยครับอย่างที่บอกตัวต่อมาครับเป็นทางด้านของอันเดรูนินแล้วกันครับอันนี้เรียกว่าเป็นตัวหากินของหลายๆคนเลยก็ว่าได้อันเดรูนินแต่ต้องบอกกันนะว่าคลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาแค่แบบว่าอธิบายว่าการตีบวกนักเตะขายคือยังไงซึ่งหลายๆคนเนี่ยถามมาเยอะมากว่าการตีบวกขายเป็นไงซึ่งเอาง่ายคือการตีบวกนักเตะขายมันก็คือการปั๊ม M นั่นแหละครับถ้าพูดกันตามตรงนั่นเองนะครับยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันแต่ว่านี้เราแค่บอกเป็นแนวทางแต่ซึ่งไอตอนนี้คลิปนี้ลงไปเนี่ยไอตัวพวกนี้น่าจะหมดตลาดแน่นอนก็แน่นอนว่าถ้าจะหาตัวที่แบบว่ามาตีบวกขายเนี่ยก็ค่อยๆหาเอาละกันนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้หากันได้ง่ายๆซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีตัวนั้นตัวนี้เป็นของตัวเองอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยละกันกับวิธีสอนหาเงินนั่นเองนะครับหรือเพื่อนๆมีวิธีไหนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยละกันครับไลฟ์ทุกวันเวลาบ่ายโมงกับสองทุ่มไว้เจอกันครับ
ไอ ดี เกม by แอดโอ๊ต บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม fc online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมไม่มีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ